สวัสดีครับผม โอเค วันนี้ครับก็ กลับมากับรูนไนท์สายพ่นนะครับ ก็ คราวที่แล้วที่เรามีของเต็มสูบไปแล้ว คราวนี้ผมก็อยากจะมาอัปเดตว่าโอเค หลังจาก เราลองได้ใช้ของเต็มสูตรแล้วเนี่ย มันจะมีวิธีไหนที่ทำให้ผมมาสามารถพ่นเท่าเดิม พอๆกับเดิมโดยที่ไปประหยัดงบได้ คือบางคนมาดูคลิปผมโหแบบ เฮ้ย แล้ว บางคนแบบอยากจะเล่นแบบชิลๆขำๆ ไม่ต้องใช้งบเยอะ จะทำยังไงใช่ไหมฮะ ผมก็ อยากให้ดูตอนนี้ผมก็มีการ เปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ เข้าไป โอเค ตัวหมวกผมยังใช้หมวกเดิมนะฮะ แต่ผมมีไปอัปเกรดมาใหม่ก็คือนี่ตัวนี้ดีมาก เป็น SP 250 แต่ดันใส่การ์ด teleport ซึ่งอาจจะยังไม่ค่อยสวยนิดนึง แต่ผมใส่การ์ด teleport ก่อนที่จะออฟไง แล้วก็โอเค ก็ถือว่า ถั่วๆไป ประดับก็ยังใช้ของเดิมครับ ที่มีเปลี่ยนก็คืออาวุธ อาวุธเนี่ยผม กลับมาใช้เออร์เดนะครับ ออฟ 44 นะครับ แล้วก็การ์ด Skeleton Archer โดยที่ไม่ต้องบวกเลย ไม่จำเป็นต้องบวกเลย ไม่ต้อง คือเน้นไม่แพงอ่ะ คือเราเน้นแบบ Skeleton Archer 2 ใบ เอาเออร์เดไปออฟ ได้ออฟ 44 มาใส่ไปเลย มันก็จะอยู่ประมาณ 2-3,000 บาทนะครับ รวมๆแล้ว ตัวถ้าออฟแบบดวงไม่ดีหน่อย ถ้าออฟดวงดีๆเลย มันก็จะถูกลงมาอีก เยอะมากๆนะครับ ผม มาใช้โล่ที่มันจะบวก MHP 3 ก็คือโล่ทองนะครับ แล้วก็ใช้ไข่มดที่มี MHP 5 รวมเป็น MHP 8 ตัวนี้เพิ่มเลือดให้ผมขึ้นมาได้ เกือบ เดี๋ยวนะครับ ประมาณ 2,400 เลย คือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตัวผมเนี่ย เลเวล 124 stat เนี่ยก็ตามนี้เลย Vit 94 Int 60 Dex 120 นะครับ ทีนี้ก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ก่อนหน้านี้ผมใช้ Temp Dex นะครับ ตัวบวก 9 Temp Dex ตัวนี้ ที่เป็น Expert Archer แล้วผมก็ไปออฟมาใหม่แล้ว เป็น Masterful ซึ่งดีมากเลย คือเวลา ติดสถานะของ Masterful นะครับ ผมจากโดนโจมตีอยู่ 500 ผมเหลือ 150 คือสามารถแทงได้เลยเพราะ Defense เพิ่มขึ้นมา 1,000 นะครับ แต่ ผมก็รู้สึกว่ามันยังไม่สุดในเรื่องของการพ่นนะครับ คือมันดีแหละสำหรับถ้าเกิดผมจะไปแทงบอสเนี่ยมันดีมากๆเลยยังไงมันก็ดีมากๆ แต่ว่าพอผม จะไปพ่น ผมก็เลย เหลือบไปเห็นครับ ตัว Temp Dex ที่เป็นสล็อตผมก็เอ๊ะ Temp Dex ที่เป็นสล็อตเนี่ยมัน จะดีไหมนะ ทีนี้ผมไม่ใจไม่ถึงที่จะบวก9นะครับ แล้วเงื่อนไขของการ์ดของมังกรทองเนี่ยมันก็คือ ต้องต่ำกว่าบวก5ซึ่งเราบวก6ไม่ได้แล้ว ผมก็เลยบวกแค่3เลยคือเอาแค่ Dex 3นั่นแหละเพราะว่าทุกๆการอัปเกรด3เนี่ยมันจะได้ Dex 3ใช่ไหมครับ คือผมยอมเสีย Dex ไป6นะครับ แต่ผมได้ Max HP 8 นะครับ Max SP อีก 8 แล้วก็ SP Recovery อีก 5 นะครับ ผมก็ลองใส่ลองเปรียบเทียบกันเลยฮะ ใส่ Temp Dex อันเก่า ผมเลือด 42,789 นะครับ นี่ผมจะใช้อาวุธ standard เหมือนกันก็คือตัว e r d นะครับ เดี๋ยวผมปั๊มไว้ให้สุดก่อน โอเค ผม AB หน่อย เพิ่ม ตัวนี้เข้าไป ผมจะลองพ่นนะครับ อยู่ที่ 18,300 นะครับ Temp Dex Masterful นะครับ Temp Dex บวก9 Masterful นะครับ แต่ถ้าผมใส่ตัวนี้นะครับ ตัว Temp Ru นะครับ แล้วก็เป็นการ์ดมังกรทองนะครับ บวก3นะครับ 18,200 เห็นความแตกต่างไหมครับ มันแทบจะไม่แตกต่างเลย แต่มันประหยัดกว่า ผมไม่รู้นะ ผม อ้าวโอ้โหอ้าวอ้าวอ้าวอยู่ดีๆก็ อ้าว มาจากไหน อย่างวะ อยู่ดีๆก็มาเสียงดังใส่ผมเฉย อ่ะ เอาใหม่นะครับ ผมลองดู ตัวนี้นะครับ 18,000นะครับ กับ Temp Dex ธรรมดาครับ เอ้ย Temp Dex หืม เอ๊ะ มันไม่ต่างกันเลยครับ มันไม่มีความต่างเลย แต่ผมคิดว่ามันน่าจะต่างกันเรื่องของการไล่ครับ Temp Dex ไล่เร็วกว่าครับ ส่วน Temp Slot นี่ ไล่ช้ากว่านิดนึงไหม แต่ผมยังมองความต่างไม่ออกนะ ก็คือความแรงเท่ากันทั้งที่ว่าตัว Expert Archer นะครับ หายไปเลเวล 4 แต่ว่า ผมบอกเลยว่า ตัวเนี้ย ไม่มี Expert Archer ใช่ไหมครับ ตัว Low Level เนี่ย ตัวที่มันเป็นบวก 3 เนี่ย แต่มันประหยัดกว่าเยอะเลย เพราะว่าตัว Masterful เนี่ย ถ้าพูดกันจริงๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ100 M ครับ แต่ คุณสามารถทำให้ทุกอย่างใกล้เคียงกันได้ครับ ด้วยงบประมาณแค่ ตอนนี้ที่เขาขายกันอยู่ก็คือ Temp Dex รูอยู่ที่ 30M การ์ดมังกรทองนะครับ อยู่ที่ประมาณ 800K นะครับ แล้วก็บวก 3 ก็คือไม่ถึง 100K นะครับ มันก็จะพอกัน ซึ่งมันก็แค่ไม่ได้ ability ของ Masterful แล้วก็ Dex หายไป 6 นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันคุ้มนะ มันคุ้มมาก ๆ เลยแหละสำหรับการที่บางคนอยากจะใช้ของแบบถูกอะครับ แล้วก็ได้คุณภาพเท่ากัน เหมือนกันครับ อันนี้ก็คือตัว l e s Square ที่ผมเคยบอกไปว่าแบบมันเป็น top เลยที่แบบมันเจ๋งมาก นะครับ มันเพิ่มของผมมันคือ off Expert Archer 4 แล้วก็ Archer Skeleton 2 ใบนะครับ มันพ่นอยู่ที่ 17,977 แต่ Elder พ่น 18,000 อันนี้ผมดูมาแล้วมันเป็นเหตุผลเพราะว่าตัว Elder เนี่ยครับ มันเพิ่ม Max SP ส่วนตัวกระเป๋าเพิ่ม Max HP ซึ่ง Max SP 50 มัน ได้ Attack Damage ของพ่นได้เยอะกว่า Max HP แค่ 200 นะครับ แต่ตัวกระเป๋าเนี้ยมันเหมาะกับ Genetic ในการสายปลาสายเวลมากกว่าครับ ซึ่ง ผมก็มีเออร์เดบวกเออร์เด54 ด้วย ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ยังไม่ได้ใส่การ์ดสามารถใช้ได้ก็บวก 9 สามารถใช้ได้ทั้งเจเนแล้วก็รูนในสายพ่น ซึ่งคลิปเนี้ยผมก็มาแค่รีวิวตัว Temp Dex เนี่ยแหละครับ ว่า ถ้า ไม่ติดนะครับเรื่องของ Dex หายไป 6 นะครับ แล้วก็ ไม่มี Masterful นะครับ ตัวเนี้ยใช้งานได้เหมือนกันครับ ใช้งานได้เหมือนกันฮะ ดูนะครับ เดี๋ยวผม AB ก่อน นะครับ 18,200 นะครับ แล้วก็ดูตัวนี้นะครับ Temp รู18,200 เหมือนกัน ราคาใกล้เคียงกัน เลย เอ้ยไม่ใช่ราคาต่างกันมากเลยครับ ต่างกันมากเลย ซึ่งจะประหยัดกว่านี้อีกถ้าคุณเอา Temp ไปเจาะรูแล้วติดภายใน 1-2 อัน ก็คือ Temp ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ3 ถึง 5M ใช่ไหมครับ ถ้าเจาะรูติดภายใน 2 อันเนี่ย คุณกำไรทันทีเลย คุณสามารถ ไม่ต้องทำ Temp บวก9หรือไม่ต้องไปออฟแบบ Expert Archer ให้มันต้องเสีย ตัว ตัวหินออฟอะครับ เยอะๆ เพราะว่าตัวหินออฟเนี่ย 60 หินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30M ซึ่งผมมองว่ามันก็เปลืองอะครับ ก็คลิปนี้ก็มาแค่รีวิวของเล็กๆน้อยๆครับ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม มีอะไรเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ